ไหนๆพูดถึงคุณวิสุทธิ์ ไชยอรุณ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานวิปรัฐบาลแล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เหมือนกันนะเดี๋ยวจะได้มาคุยกับคุณวิสุทธิ์สดๆว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงนะเรามีคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสภานะฮะคุณวิสุทธิ์เนี่ยผมขีดเส้นใต้อีกทีหนึ่งนะสสพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยนะฮะประธานวิปรัฐบาลลุกขึ้นถามกระทุ้งไปยังรัฐมนตรีนะฮะลองไปดูบรรยากาศนี้ในสภากันหน่อยครับ
ผมต้องตำหนิท่านรัฐมนตรีทั้งหลาย เพราะเวลานั้นวันไหนพฤหัสไหนท่านนายกมาท่านมากันหมดสภาแห่งนี้ จนพวกผมแทบไม่มีที่เดินอ่ะ พอวันไหนนายกไม่มาท่านก็ไม่มา ท่านเป็นรัฐมนตรีนะครับผมไม่ได้เข้าข้างนะท่าน รัฐมนตรีทั้งหลาย ไม่ได้เข้าข้างรัฐบาลครับในฐานะเราเป็นฝ่ายนิติบัญญัติเหมือนกับฝ่ายค้าน ช่องทางที่เราจะนำเสนอปัญหาเร่งด่วนจะแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้เราไม่สามารถไปแทรกแซงหน่วยราชการได้ทั้งหมด เราก็ขอแค่เช้าวันพฤหัส 2-3 ชั่วโมงท่านให้โอกาสสภาบ้าง ท่านเป็นฝ่ายบริหารพวกผมเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ แต่ถ้าท่านไม่ให้เกียรติ พวกนิติบัญญัติของเราที่ในสภาแห่งนี้ เวลาท่านถูกอภิปรายไม่วางใจอย่ามาขอมือพวกผมนะ แจ้งไปยังท่านนายกได้กรุณาเตือนรัฐมนตรีด้วยครับ
อย่ามาขอมือพวกผมนะ ถ้าถึงเวลาอภิปรายไม่ไว้วางใจดูเดือดเหลือเกินฮะเอ้าคุณวิสุทธิ์ ไชยอรุณนะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานวิปรัฐบาลอยู่ในสายกับเราในขณะนี้นะครับคุณวิสุทธิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับผมครับผม อยู่
ครับคุณวิสุทธิ์ได้ยินชัดเจนไหมครับ
ได้ยินชัดเจนครับ
ครับผมตอนนี้ผมอยู่กับคุณปกรณ์วุฒิจากก้าวไกลนะครับ
ครับ อ๋อครับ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 
สวัสดีครับท่านครับ
ครับครับเขา
คุณวิสุทธิ์ครับโอ้โหวันนี้ กลายเป็นไฮไลท์ที่คนแชร์ว่อนโซเชียลเลยครับที่ลุกขึ้นตำหนิไปยังรัฐมนตรีบอกวันไหนนายกมาก็มาก็จะไม่มีที่เดินนายกไม่มาก็ไม่มาถ้าลงมติไม่ไว้วางใจอย่ามาขอให้ยกมือนะมันเกิดอะไรขึ้นนะก็รัฐบาลด้วยกันไม่ใช่เหรอฮะ
ก็เราในฐานะที่เป็น วิปรัฐบาลเป็นประธานวิปนะครับ แล้วก็การที่ทำหน้าที่ในสภา มันก็มีสองอำนาจนะฮะ
ครับ
อำนาจบริหารอำนาจนิติบัญญัติพวกเราอยู่เป็นนิติบัญญัติ
ครับ
ฝ่ายค้านมา เคยเป็นทั้งรัฐบาลเป็นฝ่ายค้านเนี่ย ปัญหาของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเราเนี่ย ไปถึงที่ที่รัฐมนตรีไม่ได้
ฮะ
ก็จะว่าจะผิดข้อมาตรา 144 ของรัฐธรรมนูญอีกสารพัดอย่างแต่ว่าปัญหาชาวบ้านมันมีเยอะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องถามรัฐมนตรี
อืม
แล้วก็ผมก็ทราบว่าท่านนายกเคยบอกไว้ตลอดว่าวันพฤหัสเนี่ย ถ้าท่านนายกอยู่ท่านก็จะมารัฐมนตรีก็ตามมาเยอะ
ใช่ครับ อืม
แต่เที่ยวนี้ผมทราบว่าท่านรัฐมนตรีไปภารกิจที่ ภาคใต้นะฮะ
ใช่ครับ
ก็เข้าใจอยู่ก็เห็นข่าวอยู่นะฮะแต่ทีเนี้ยถึงเวลาไม่มาตอบกระทู้มันมีตั้ง7กระทู้ มาตอบกระทู้เดียวเนี่ย
ฮะ
จะให้พวกผมไป
ครับ คุณวิสุทธิ์ยังอยู่ในสายไหมฮะอยู่นะฮะเชิญฮะเชิญฮะ
ก็แล้วแต่ ครับ ถึงจะอยู่ติดภารกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ท่านก็ต้องจับเวลาเลยว่าวันพฤหัสเช้าเนี่ย
อืม
ท่านอาจจะต้องถูกตั้งกระทู้ถามสด และก็กระทู้ทั่วไป ท่านก็ต้องมาตอบ
อืม
ขอไปท่านรัฐมนตรีว่าการเนี่ยไปฝ่ายบริหาร
ครับ
ท่านสั่งได้ว่าวันพฤหัสเช้าเนี่ย ก็ไม่ต้องรับการอะไรและไม่ต้องออกพื้นที่
อืมอืมขอวันหนึ่ง
ไม่ต้องไปทำภารกิจอื่นขอวันครึ่งวันครับ
เอาขอครึ่งวันเช้าอ่ะ
ครึ่งวันเช้าพฤหัสอย่าไปไหนเลยมาตอบหน่อยอะไรเงี้ย
<chuckles> ครับผม
อันนี้ก็แข็งใจฝ่ายค้านนะฮะแต่รัฐมนตรีก็ไม่ต้องขยันเกินไปแล้วครับ ไม่ใช่ต้องไปทำภารกิจนอกพื้นที่
<laughs>
ก็วันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเพื่อให้มันเป็นระบบขึ้น
ครับ
ไม่ได้ว่าดูเดือดอะไรแต่บอกรัฐมนตรีว่าต่อไปวันพฤหัสเช้าเนี่ยท่านไม่ต้องไปทำกิจกรรมอะไรอีก แล้วผมเองเนี่ยเข้ามาเป็นประธานวิปเนี่ยรัฐบาลเนี่ยผมก็บอกสสฝ่ายรัฐบาลว่า
อืม ครับ
ขอเถอะวันพุธพฤหัสเนี่ยอย่าออกพื้นที่ใครมาเชิญอย่าไป บอกไปพี่น้องประชาชนทั้งประเทศว่าอย่าเชิญสส
อืม
พุธพฤหัสให้เขาทำหน้าที่ในสภา
<laughs> ครับ
เป็นองค์ประชุมนะฮะเพราะเป็นหน้าที่ที่สำคัญ ไม่ว่าจะ รับกฎหมายหรือจะต้องโหวตอะไรหลายอย่าง ผู้แทนเนี่ยนอกจากงานในสภาแล้วเนี่ยก็ยังมี กรรมาธิการสามัญที่ต้องทำหน้าที่
ครับ
บางคนเป็นสองคณะ และยังมีวิสามัญอีกพุธพฤหัสเนี่ย
อืม
บอกพี่น้องประชาชนทั้งประเทศว่าอย่าเชิญผู้แทนไป
ครับ
ถ้าท่านออกพื้นที่ไปงานนั้นงานนี้เข้าใจ ชาวบ้านอยากให้ผู้แทนไปไปเป็นประธานงานนู่นงานนี่มันไม่ได้
ฮะ
มันไม่เหมาะสม เวลาสำคัญที่สุดมันเกี่ยวการออกกฎหมายเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
อืม อืมอืมอืมครับ
มันเป็นเรื่องใหญ่อย่าเชิญ
อืมอืม
รัฐมนตรีทั้งหลายก็กรุณา
มาเถอะ
วันพฤหัสวันศุกร์เช้าวัน พฤหัสเช้าเนี่ย3 ชั่วโมงขออยู่สภาก่อน
อา
หลังจากนั้นท่านจะไปไหนก็เชิญตามสบาย
ครับครับ
มันจะได้เป็นระเบียบระบบกันสักทีครับ
เออคุณวิสุทธิ์ แต่ภาพที่ออกมาวันนี้ในสภาเนี่ยโอ้โหคือมันค่อนข้างที่จะ คำพูดนี่มันเข้มข้นร้อนแรงเหลือเกินเนี่ยแบบนี้ไม่กลัวจะมีปัญหาในพรรคเพื่อไทยเหรอฮะ
ผมเป็นคนอย่างนี้มาตลอด
ครับ
นะที่พูดก็คือความจริงใจ
อ๋อ
นะผมก็ไม่ได้ด่าว่ารัฐมนตรีขี้เกียจนะ
อ้าว
ผมเพียงบอกว่ารัฐมนตรีต้องรับผิดชอบ
อ๋อโอเค
อย่าไปรับงานข้างนอกมากเกินไป
ฮะ
วันพฤหัสที่ต้องอยู่ในสภาเนี่ยเช้า ขอแค่3 ชั่วโมง
ครับ
หลังจากนั้นถ้าจะไปไหนก็เชิญ
อ๋อ
ไม่กลัวหรอก
ฮะ
เพราะพูดความจริง ถ้าพูดกันแล้วเชื่อมันว่าอาทิตย์หน้านี้รัฐมนตรีน่าจะเพียบ มานั่งในสภากันหมด
<laughs> คิดว่าน่าจะได้ผลใช่ไหมฮะ
อันนี้ ผมว่าได้ผลนะถ้าใครไม่มาประชาชนก็จะมองว่า ถ้าพูดขนาดนี้แล้วท่านยังไม่มาก็ถือว่า
อ๋อ
มันก็
เกินไปนะ
เลิกคบกันนะครับ
อ๋อแล้วอย่างรัฐมนตรีจากพรรคร่วมอย่างเงี้ยฮะคุณวิสุทธิ์เราจะไปบังคับเขาได้เหรอฮะพรรคร่วมอย่างเงี้ย
ครับ ผมไม่เคยบังคับรัฐมนตรีนี่คือขอความร่วมมือนะ
ขอความร่วมมือฮะ <chuckles> เออ
เพราะฉะนั้นใครไม่มาอาทิตย์ต่อไปเนี่ยก็จะเสียหายเองอ่ะ ก็ขอร้องกันนะฮะขอร้องกันนะมาตอบเถอะไม่ต้องกลัวสภาแล้วครับ
อ๋อ <chuckles> ครับ
ฝ่ายค้านไปกลัวเขาทำไมท่านปกรณ์วุฒิเขาถามก็เราก็มาตอบ
เออ
ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเจ้ากระทรวงก็ต้องรู้เรื่องมันดีอยู่แล้ว
<chuckles> ครับ
ครับ
ครับเนี่ยพอเช้านี้เรารู้ว่ารัฐมนตรีไม่มาเนี่ยในฐานะประธานวิปรัฐบาลเองก็ลำบากใจใช่ไหมฮะ
ก็ลำบากใจครับก็ เราเคยเป็นฝ่ายค้านมา
ครับ
เรารู้หัวอกฝ่ายค้านเป็นยังไง
อืมอืมอืม
เขาก็อยากถามบางทีเนี่ยไปรับเรื่องชาวบ้านมาเนี่ยถ้ารัฐมนตรีตอบแล้วเขาก็หมดภารกิจแล้ว
ครับ
ถ้ารัฐมนตรียังไม่ตอบก็ยังมีเรื่องคาใจอยู่
อืมอืม
ไม่ว่ากระทู้นี่ต้องบอกนะครับกระทู้สดเนี่ย ก็ยอมรับได้ว่ารัฐมนตรีเนี่ย คนมากก็จะไม่รู้ว่าจะโดนท่านไหน
ครับ
มันมี3กระทู้
อืม
นะฮะฝ่ายค้านเอาไป2เป็นรัฐบาล 1ก็ไม่รู้จะออกที่ใคร
ครับ อืม
หรือคำถามเป็นอย่างไรนี่ผมไม่แน่ใจจะทราบไหม
ครับ
ส่วนกระทู้ทั่วไปมันมีอยู่4กระทู้ อันนี้เขารู้อยู่แล้วเป็นกระทู้ของใคร
ครับ
อันนี้มันก็จะได้ขอความร่วมมือต่อไปก็จะได้เข้าใจกันว่ากรุณามาตอบมันจะได้บทปัญหานี้ทีหนึ่ง
แล้ว
ครับ
ผมขออนุญาตสมมุติในแง่ร้ายได้ไหมครับคุณวิสุทธิ์ว่าถ้าสมมุติ
ครับครับ
พูดขนาดนี้แล้วยังไม่มาอีกเนี่ยโอ้โหแล้วจะทำยังไงเนี่ยชาวบ้านเขาก็บอกเอาเนี่ยปัญหาชาวบ้านที่สสเขาลุกขึ้นพูดกันเนี่ยก็ยังไม่มาตอบอีกเนี่ยแล้วอย่างนี้จะยังไงต่อฮะถ้าพูดขนาดนี้แล้วยังไม่มาเนี่ย
ผมเชื่อว่าจะมานะครับ
อ่า
เพราะว่าหลังจากที่ผมพูดไปนี่ รัฐมนตรีหลายท่านโทรเข้ามาหลายสายมาหาผม
<laughs> เขาว่าไงฮะ
เขาก็ว่าเขาติดงานในภารกิจอยู่ต่างจังหวัด อันนี้ผมก็เลยบอกขอร้องว่าท่าน
อ่า
วันพฤหัสเช้าผมขอเถอะอย่าเพิ่งไปไหนเลย
ครับ
ไม่ต้องรับภารกิจอะไรเลย
อ่า
นั่งรอมาสภาหน่อยสัก3 ชั่วโมงเนี่ย
ฮะเขารับปากไหมฮะ
เขาส่วนมากก็รับปาก เขาก็บอกว่างานเยอะเหลือเกินบอกงานเยอะก็ไม่ต้องขยันมากเราเอาวันพฤหัสเช้าต้องมาทำที่สภานี่
โอเค
ไม่ต้องออกไปข้างนอกครับ
ครับครับ
ก็หลายคนก็มาคุยกันครับมาชี้แจงก็เข้าใจอยู่ท่านมีภารกิจแต่ว่าต่อไปเนี่ยภารกิจพวกผมอยู่ในสภาพุธพฤหัส
ครับ
ผมขอท่านแค่3 ชั่วโมง
อืมอืม
วันพฤหัสขอให้มาตอบกระทู้เขาหน่อย อาจจะได้สบายทุกคนสบายใจทุกฝ่าย
ครับ ครับครับอ่ะคุณปกรณ์วุฒิฟังแล้วสบายใจขึ้นไหมฮะ
ก็ขอบคุณท่านวิสุทธ์นะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะบางทีก็อาจจะต้องรอลุ้นกันอีกที
ฮะ รอลุ้นนะฮะ
รอลุ้นกันอีกว่าจะดีขึ้นไหม
เรา รอรู้ให้โอกาสอาทิตย์หน้าท่านปกรณ์วุฒิ
ครับผม
ครับ
โอเควันนี้รบกวนเวลาคุณวิสุทธิ์เท่านี้นะฮะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับที่มาแลกเปลี่ยนกันครับ
ขอบคุณครับครับครับผมครับ
ขอบคุณครับคุณผู้ชมครับนี่คือคุณวิสุทธิ์
ครับ
ไชยณรุณนะครับสสบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทยนะครับในฐานะประธานวิปรัฐบาลนะฮะอ้าวสุดท้ายครับคุณปกรณ์วุฒิในฐานะฝ่ายค้านหลังจากนี้เนี่ยมีอะไรให้พี่น้องประชาชนได้จับตามองพรรคก้าวไกลไหมฮะจะเปิดประเด็นไหนจะมีชูประเด็นอะไรขึ้นมาในช่วงไม่กี่วันนี้ไหม
ถ้าช่วงไม่กี่วันนี้นะถ้าช่วงไม่กี่วันนี้ก็เดี๋ยวก็คงจะเตรียมตัวในกระทู้สดในสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็อาจจะเตรียมตัวในเรื่องของ
ครับ
การอภิปรายด้วยนะหนึ่งอีกอันนึงที่เร็วๆนี้แล้วก็คือพรบงบประมาณวาระ2นะซึ่งก็คงจะเตรียมตัวอย่างเต็มที่นะครับเมื่อวานผมก็เพิ่งประชุมกันเรื่องนี้นะก็เตรียมตัวไว้เตรียมติดตามนะครับว่าการใช้งบประมาณ
ครับ ครับ ครับ
ในอีก1ปีนี้ที่เป็นภาษีของพี่น้องประชาชนเนี่ยจะเป็นเรื่องใดบ้างนะส่วนที่เหลือผมก็คิดว่าเดี๋ยวช่วงหมดสมัยประชุมนะก็ปิดสมัยประชุมหลังจากที่น่าจะมีอภิปรายทั่วไปแล้วเนี่ยพรรคก้าวไกลก็ยังมีกิจกรรมนะในตอนนี้ที่เราคิดจะจัดกันอยู่ก็คือเรื่องของ
ครับ
Policy Festival นะ
เป็นยังไงฮะอันนี้
ก็ผมว่ามันก็คือการชี้ภาพให้เห็นนะว่าตกลงแล้ว นโยบายที่เราวางไว้ตอนหาเสียงเนี่ยมันจะเห็นภาพของประเทศเป็นอย่างไรและจะแตกต่างจากปัจจุบันที่พรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาลอย่างไรบ้าง
อ๋อ อ๋อ
แต่อยากจะทำให้เป็นภาพสนุกๆครับ แล้วเราก็มองอยู่ว่าอยาก จะมีงานที่ดูให้ประชาชนมีส่วนร่วมนะแล้วก็
พอใช้คำว่า festival
ใช่
ก็น่าจะได้ไปสนุกกัน สำหรับพี่น้องประชาชนนะฮะ แล้ววันที่จะอภิปรายทั่วไปคิดว่าจะเคาะได้ชัวร์ๆเนี่ยสักช่วงไหนฮะ
ผมคิดว่านะตอนนี้เนี่ย choice น้อยแต่ผมขอรอให้ทางกรรมาธิการงบเนี่ยยืนยัน
ครับ
ว่าวาระ2วาระ3จะเป็นสัปดาห์ไหนแน่ คิดว่าตอนนี้ผมคิดว่าต้นเดือนเมษาเนี่ย
ครับ
มีความเป็นไปได้มากที่สุดแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าพรบงบประมาณมีการเลื่อนเนี่ยก็อาจจะ มีช่องมากขึ้นมี choice มากขึ้น
ครับครับแต่ถ้าเอาตามที่เราคุยกันวันนี้ก็น่าจะประมาณช่วง 3-4 เมษายน
ใช่
นะครับ